มื้อนี้พากันมาปีนเขาเนาะจ้ะออกกำลังกายช่วงปีใหม่ เบิ่งที่ละมัน ลึกขนาดสิย่างไป ไหวบ่ล่ะเนี่ย สิบ่หมดแห้งก่อนบ่เนาะ <laughs> ผู้เฒ่าสองคน <laughs> มามาเบิ่งกันค่ะลมหนาวหนาว Wow, are you okay, honey?
Yeah.
You cold?
No, I'm okay.
I am cold, super cold.
It's a long ways down there, though.
Yeah. You think we gonna make it or not? ป้าดเบิ่งแน่มันสั้นค่ะเป็นตาย้านโอ้ย ย่ำ มันสิย่าง ไหวบ่นอนี่มึง ตาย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  แค่มัน อันนี้ มันมี trail วาง คนยางคุณเห็นปะ ลึกเป็นตาย้านนะ หนาวสุดๆเลยจ้าเบิ้ง หินก้อน บอกยังไง นี่ห้าร้อยปีก่อนมันอยู่จังสิเห็นบ่เขาเฮ็ดรูปให้เบิ่ง นี่มันก็ยังเป็นแนวนี่บาดของจริงเป็นแนวนี่เห็นบ่ คนห้าร้อยปีก่อนพวกเอ่อ อัน อินเดียแดงอ่ะนะ มัน น่าสนใจขนาดนั้น Those people they call American Indian, right, honey?
Yeah, Native American.
Native American เห็นบ่อยู่จังสิ เออ ปุ่น เอ้ยไม่ได้ออกกล้องจักเทือ <laughs> มามามาไปนำกัน ไปนำกัน สู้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  Go. ทั้งหนาวทั้งเมื่อย อู้ตาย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  มันเลิกขนาดเลย Honey, watch watch your step, okay? โอ้ย เบิ่งติล่ะให้เบิ่งว่างนี่เลิกเลิก
Yeah.